คือเหรียญเกจิต่างๆ พูดมานะองค์นี้ท่านสามารถเปลี่ยนไปอยู่อีกที่หรือหลวง พ่อจ่าจงคงอีก็จะ
วานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
อยู่ในห้องห้องพระใหญ่ห้องด้านบนนะคะ อันนี้ หกสี่ อันนี้อันนี้เป็นชายเส้นเหล็กไหล สร้างหลวงพ่อโตให้เป็นเนื้อทองอลามเห็นไหมคะ นั่นแหละเอาเป็นว่าเอานี่อีกเส้นหนึ่งนี่คือเหล็กไหลที่เป็นเส้นสีม่วงที่ผอ.บอกว่า ให้สังเกต ว่า ก็เลยให้พี่สาวเจ้าหน้าที่ไปหยิบมา อันนี้ก็ถือว่าโชคดีเดี๋ยวถาดเนี่ยเนี่ยถาดเนี้ยค่ะเนี่ยพูดมานะองค์นี้ท่านสามารถเปลี่ยนไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ เนี่ยเราเห็นตอนนี้ท่านอยู่ลักษณะนี้แต่ อีกหน่อยท่านอาจจะไปขยับที่เหล็กไหลมีสอง สองสีสองเส้นตัวผู้และตัวเมียนี่คือตัวเมีย
เล็บสีแดงนะ
อันนี้เส้นวาสนา จะอยู่ในองค์พระ อันนี้ค่ะนี่ลูกนะคะ สามารถเกิดงอกอันนี้คือในห้องห้องพระใหญ่ห้องด้านบนนะคะ อันนี้ใช้แค่แสงของกล้องเนี่ย เดี๋ยวถวายให้พระอาจารย์เลยหนึ่งร้อยองค์เตรียมเลยค่ะเอาโต๊ะพิมพ์ พิมพ์ เนี่ย
วัดไหนครับเนี่ย
ที่พระสงฆ์ป่าปูนโตกาญจน
นี่
อ๋อสำนักสงฆ์
แต่จริงๆองค์นี้เด็กถอดกรอบนะเป็นพระของโยม โยมไม่ดูนะ ผ้าดีหมดที่นี่นะหลับตาหยิบนี่เนื้อสวยผ้าเก่า ปูนเพชร ไม่ประชาชนดู ปีกอันนี้ก็สวย สีอะไรก็ได้ย่าย
อันนี้บอกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรียญ เขาเรียกว่ากงจักร หรือหลวง พ่อจาจงคงอีก็จะมีเส้นเหล็กไหลเหล่านี้อยู่เนื้อโลหะโผล่ขึ้นมาให้เห็นตามที่บอกและนี่คือเป็นลักษณะที่ท่านเป็นบ่อ ลืมอีกแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ นึกว่ายังไม่มาที่ไหนได้เข้ามาแล้ว
เอาพระมาที่จุดนี้ด้วย
เนี่ยเส้นเหล็กไหลสีม่วง จะทำรายการช่องห้าสองสองวัน ทางช่องห้าให้เวลา นี่นะ แพนด้าจะถอนหายใจใส่แม่ทำไมนี่
และที่ที่เป็นพระธาตุที่เป็นบ่อของพระธาตุพนมที่
หลับได้นอนหนูเหนื่อยแทนเหรอลูก
ตัวไหนนะพระอาจารย์มีมีรูปไหมครับ
ทำเพื่อ
น่าจะมีอยู่ในรูปนั้นน่าชุดเรา
พวกเราเพื่ออันนี้ก็เบื้องต้นนะคะ นั่งได้ไหมคนแก่
ได้ได้
โอเค โยมตรวจน้ำ
อาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวตพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังธรรมสังฆานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาตตวสาจะอายุจะชีวสิติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
เดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันนะครับในวันนี้ฮะมากันอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้นะครับต้องก่อนอื่นเลยต้องกราบนมัสการนะครับ
เจริญพร
นะครับพระสถิตพงศ์นะครับธรรมวโรนะครับวันนี้ครับท่านเดินทางมาจากท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ใช่
วันนี้เป็นอีกหนึ่งท่านครับที่มายัง อ่าสถานีของท่านผอฟ้าในวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้ครับมีจุดมุ่งหมายนะครับในเรื่องของการร่วมกันอยากจะให้ประชาชนนะครับพี่น้องทุกคนนะฮะได้ช่วยกันอนุโมทนาบุญแล้วก็รวมถึงการสร้างบุญใหญ่อ่านะครับจะเป็นที่ใดอะไรอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยอ่ะแล้วก็วันนี้ครับต้องขออนุญาตนะครับขอสัมภาษณ์นะครับของหลวงพี่สักนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องการทำบุญในครั้งนี้ครับหลวงพี่จะนำนะครับในส่วนของเหรียญหรือว่าพระนี่ที่ท่านผอฟ้าครับในครั้งนี้ที่จะมอบให้กับหลวงพี่ครับไปทำอะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็คือไปนำไป ให้ญาติโยมเนี่ยได้ร่วมบุญหล่อตาธรรมจักรองค์พระใหญ่นะเป็นพระประธานของสถานที่ของวัดนะ
ครับ
ก็ ที่วัดที่สำนักสงฆ์ป่าภูสิงโตจังหวัดกาญจนบุรีนะเพิ่ง เริ่มก่อสร้างได้ประมาณห้าปี นะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินเรื่องในการขอใช้พื้นที่จากป่าไม้นะ ป่าไม้ก็เข้ามาเพิ่งวัดพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ก่อนอื่นครับอยากจะให้หลวงพี่ครับแนะนำในเรื่องของสถานที่สักนิดหนึ่งเพราะว่าเผื่อบางคนในพื้นที่นะครับอาจจะรู้จักแล้วแต่ว่าบางคนอยู่ที่บริเวณรอบๆเนี้ยอาจจะอยากจะเข้าไปช่วยอานะครับหรือว่าอยากจะเข้าไปในเรื่องของการทำนุบำรุงอานะครับเราจะสามารถเดินทางอะไรอย่างไรแนะนำสถานที่สักนิดหนึ่งครับ
ก็สถานที่อยู่ ที่พักสงฆ์ป่าภูสิงโตนะ หมู่บ้านเขาช่องหมู่ที่หก อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี นะ
ครับซึ่งในตอนนี้ครับที่พักสงฆ์ตอนนี้ครับเอ่อประชาชนหรือว่าญาติโยมอะครับสามารถเข้าปฏิบัติธรรมหรือว่าเข้าไปทำอะไรในสถานที่เนี่ยนั้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้บางทีได้เข้าหลังจากที่ได้นำเหรียญของผอฟ้าไปช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเซ็นสัญญาก่อนแล้ว
ก็เข้าไปสามารถเข้าไปปฏิบัติธรรมได้เพราะว่ามันยังเป็นพื้นที่ป่า
อา
นะเพราะว่ามันจะสงบ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างคือพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระ ประจำของ สถานที่นะเป็นของที่สำนักหน้าตักห้าเมตร นะ
อา
แล้วก็กำลังสร้างอยู่สร้างพระใหญ่แล้วก็ตอนนี้กำลังหล่อตาธรรมจักรองค์พระใหญ่ที่เป็นเนื้อสำริดนะที่อยู่หลังองค์พระใหญ่ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่
ครับแล้วก็ในการครั้งนี้ครับเอ่อตอนนี้กำลังดำเนินการสร้างดังนั้นก็อาจจะขาดในเรื่องของการปัจจัยนะครับค่อนข้างเยอะดังนั้นครับสิ่งที่เอ่อวันนี้ครับมาหาผอฟ้าครับจุดมุ่งหมายของหลวงพี่มีอะไรบ้างต้องการอะไรอย่างไร
ท่านได้ท่านได้โทรมา
อา
จำจองกับที่สองเจ้าหน้าที่ว่าอาตมายังไม่มีเอกสาร
ใช่
อืม
แต่เพิ่งจะทำเรื่องขอ ก็ขอบูชาที่ผอฟ้าจัดให้ก็คือพิเศษสำหรับจะร่วมบุญก็คือหนึ่งร้อยองค์สามหมื่นบาท
อืม
เห็นทราบว่าท่านได้จองเอาไว้และท่านจะมารับ แต่ผอก็เลยได้สอบถามเบื้องต้นนะคะว่า เอ่อ ท่านเนี่ยยังไม่มีเอกสารใช่ไหมท่านก็เลยบอกว่ากำลังขอ ทำเรื่องขออยู่ก็เลยคิดว่าเมื่อท่านมาแล้วเอกสารยังไม่มีแต่ท่านได้ดูให้ดูภาพเบื้องต้น อ่าท่านไม่ได้ขอว่ามารับพระหนึ่งพันองค์เพราะท่านทราบว่าต้องมีเอกสารมายื่นแต่แต่ผอ.ก็เลยถวายให้ท่าน
อ่า
หนึ่งร้อยองค์หนึ่งร้อยองค์เบื้องต้นนะ แล้วท่านก็บูชาแยกไปหนึ่งร้อยองค์สามหมื่นบาทที่ว่าให้ทำบุญ เพราะดูแล้วเนี่ยท่านเป็นพระที่อายุยังน้อยแต่ท่านดูแล้วมีพลังนะมีบารมีมีบุญ แล้วท่านก็มีจุดมุ่งหมายกับการที่จะ สร้างใน สำนักสงฆ์เล็กๆก่อนเบื้องต้นแต่ก็สร้างพระใหญ่เอาไว้ ก็เลยคิดว่าเบื้องต้นให้หนึ่งร้อยองค์ถ้าบังเกิดว่าประชาชนจะร่วมบุญสมทบอยู่อำเภออะไรนะคะตรงนั้น
อำเภอท่ามะกา
จังหวัด
กาญจนบุรี
อ่าค่ะก็ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเบอร์โทรเนาะสอบถามเบอร์โทรแล้วเดี๋ยวขึ้นบัญชีให้เพราะว่าการสร้างพระใหญ่หรือการที่สานต่อบุญพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเจ้าคุณสมเด็จปู่โต
ใช่
ก็ต้องการในการที่ให้ วัดพัฒนาเพราะทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญตามที่โยมบอก ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาถึงตรงจุดนี้ได้ แล้วก็สำคัญนะคะก็ถือได้ว่า เนี่ยดูพอนั่งดูนั่งถ่ายภาพเนี่ย มันเป็นลูกหลานปู่โต
<laughs>
เนี่ยค่ะดูภาพจากมือถือนะคะนี่คือมือถือ
ก็วันที่แปดธันวาจะหล่อตาธรรมจักรวาระที่สอง
หล่อ
หล่อตาธรรมจักร
อ๋อค่ะ
นะเดี๋ยวจะส่งรูปเข้ามาในไลน์
ค่ะ
อ่า
จะส่งเอกสารที่สองก็จะดูแต่เดี๋ยวให้ ตัดต่อเกี่ยวกับเรื่องราวที่ท่านกำลังสร้าง กุศลใหญ่เนาะก็ได้สัมภาษณ์เกี่ยวขอเบอร์โทรบอกผ่านจอ
อ่ะ ได้นะครับดังนั้นครับในเรื่องของการที่ประชาชนจะสามารถเข้าไปช่วยได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็รวมรวมถึงครับการสร้างตราธรรมจักรนะครับแล้วก็องค์พระใหญ่นะครับขึ้นในรอบนี้ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ด้วย
ใช่
นะครับดังนั้นครับให้หลวงพี่ครับช่วยฝากในเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ช่องทางในเรื่องของการช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ด้วยครับ
ช่องทางการติดต่อก็คือไปณสถานที่สำนักได้เลยก็คืออย่างที่ว่าคือ ที่สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ป่าภูสิงโต หมู่บ้านหมู่ที่หก
สำนักสงฆ์ ผ่าภูป่า
ป่าภูสิงโต
ป่าภูสิงโต
ค่ะ
หมู่ที่หก
ครับ
หมู่บ้านเขาช่อง ตำบลเขาสามสิบหาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของอาตมาเองก็ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สี่ สี่
แล้วแล้วทราบว่าท่านเป็นพระสายป่าที่ฉันมื้อเดียวด้วยนะ
อ่า
อ่าฉันมื้อเดียว
นะครับ เป็นพระสายปฏิบัตินะครับอ่าเป็นพระสายป่าตอนนี้ครับที่สำนักสงฆ์ครับตอนนี้มีพระ อ่าจำอยู่กี่รูปครับ
มี มีพระจำอยู่รูปเดียวคืออาตมาเองที่เหลือก็จะเป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็
อืม
อุบาสกอุบาสิกา
ครับดังนั้นครับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปเอ่อในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับสิ่งที่จะได้จากของหลวงพี่ครับมีอะไรบ้างที่เข้าไปที่นั่นนะครับ
ก็คือหนึ่งได้ความสงบเพราะว่าอยู่ติดภูเขาแล้วได้ธรรมชาติ
อืม อานะครับ
แล้วก็เข้าไปก็จะสอนธรรมะนะในเรื่องการปฏิบัติธรรมจิตใจให้มีความสงบ นะ ให้ฝึกการเจริญภาวนาเจริญสติ นะให้สามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ ให้มีความสุข
อาครับผมดังนั้นครับอย่างที่บอกไปครับในครั้งนี้นะครับอ่าหลวงพี่ได้เดินทางมาที่นี่นะครับมาทางสถานีของผอฟ้านะครับเราก็ร่วมในเรื่องของการที่เราจะได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระศาสนาต่อไปด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงผอฟ้าครับก็ถวายอ่าหลวงปู่ทวดหนึ่งร้อยองค์แล้วก็ของหลวงพี่ก็เช่าบูชาเองอ่าพระสมเด็จครับขออภัยครับ
ขึ้นหอถือหลวงปู่ทวดอีกแล้ว
หลวงปู่ทวดเลยพระสมเด็จนะครับอ่ะ นะครับอ่าในครั้งนี้นะครับก็ผอฟ้าครับก็ได้ถวายพระนะครับหนึ่งร้อยองค์นะครับแล้วก็รวมถึงของหลวงพี่เองที่ได้เช่าบูชาไปอีกหนึ่งร้อยองค์นะครับก็ในวันนี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมแล้วกันฝากช่องทางอีกหนึ่งครั้งครับหลวงพี่ครับอ่า
ติดต่อ
ติดต่อครับสถานที่แล้วก็เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ติดต่อ ก็สถานที่พักสงฆ์ป่าภูสิงโต หมู่บ้านเขาช่องหมู่ที่หกตำบลเขาสามสิบหาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ติดต่อเบอร์โทรท่านได้
ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สี่ สี่ นะอาตมาภาพพระสถิตพงษ์ธรรมวโร
ครับผมเอาละฮะแล้วก็ในส่วนของความคืบหน้านะครับอ่าในความเป็นไปได้เนาะเดี๋ยวเราจะอ่าอาจจะมีเวลาแล้วก็อาจจะไปเยี่ยมถึงสถานที่เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ไปดูกันด้วยว่าเอ๊ะสิ่งที่หลวงพี่ตั้งใจทำนั้นตอนนี้จะไปถึงไหนแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับติดตามชมในสถานีของเราให้ดีแล้วกันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ครับอยากจะให้หลวงพี่ครับได้อำนวยอวยพรให้กับประชาชนที่ได้ชมอยู่ตอนนี้ด้วยครับ
อาตมาภาพก็ขออาราธนาอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยและบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตจงประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้กับ คณะลูกศิษย์ลูกหาและคณะศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยืนนานสืบต่อไปขอเจริญพร